បើយើងហៅត្រីក៏ធ្វើសទូចវែងវែង
ทำอะไรเนาะยายมวน
ปอกหน่อไม้จ้า
โอ้ได้หน่อไม้มาจากไหนงามจัง
โอ้ยสวนตะอู
ส่วนตะอู
จ้า
ผลผลิตของตะอู
ของ
ผลผลิตของตะอู
มีทุกอย่างของกิน
มีทุกอย่างที่ใครชอบไหนก็มี
ได้ ที่กินได้
กินได้มีทุกอย่างไม่ต้องกลัวอด
มีแต่ของกิน
เดี๋ยวอีกหน่อยก็สบาย
นี่ ในน้ำก็มีปลา บนบกก็มีพืชผักเต็มไปหมดเลยจะเอาอะไรล่ะ นี่คือตัวอย่างนี่คือผลผลิตของ สะตะอุ
ผักตุงผักติ้วมีหมด
ผักตรงผักติ้วน่ะนะข้างๆก็มีผักติ้ว ฝั่งนู้นก็เป็น
ชอบแบบไหน
ไอ้ขี้เหล็ก
ขี้เหล็กก็มี
ไผ่นั่นเห็นไหมน่ะ
บ้านโยมเรียนหมดอ่ะเนาะ
นี่แหละนี่แหละ
ติ้วก็มี
ผลผลิตของ สะตะอุ
ขมิ้นก็มี
นี่กระท่อมก็มีเป็นที่พักอาศัยเวลาเรามานา ถ้ามีนาไม่มีกระท่อมไม่มีต้นไม้ เราจะอยู่ยังไงพี่น้องเอ๋ย มันร้อนร้อน
เปิดแอร์ทั้งวันเลย แอร์ธรรมชาตินะไม่ใช่แอร์หมดตังค์
<laughs> มี ต้นไม้แล้วก็เปิดแอร์ทั้งวันเลยไม่ต้องเสียตังค์ด้วย
เย็นทั้งวันเลย
<laughs> เย็นทั้งวันเลยเย็นทั้งวันเลย
จะเอาอะไรกับชีวิตของคนเรา
นี่แหละ
สุขสบาย
แค่นี้ก็อยู่ได้แล้ว
อะไรอุโยโมก็จะบอกบ้าน